มันนวดอ่ะ
วาย
มันนวด มันนวด
พี่ไม่อยากให้มันกัดเล็บมากเลยกูเสียวเล็บ
ลูกมันคือเป็ดนะ มันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงแบบ ไอ้นั่นนะ
ในในใน YouTube ใช่ไหม
เย่เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย ปล่อยปล่อยปล่อยอย่าจับคอ
อาลม
อย่าจับคอมัน
มาแกนอย่าทำมันแรงสิลูก
อย่าจับคอมัน จับตรงตัวก็ได้ ดีแล้ว
ไอตัวนี้มันก็นวดใหญ่เลย ดูดิ
โอ๊ย อันนี้มันไม่ใช่การนวดแล้ว
อ้าว
ดีดีๆก็มาเหยียบกล้องมานี่เลย เอาไปนี่นี่นี่อุ้ย
ก็มอยมอย
Speedy million มอย
มอย แค่นั้นจะกระเปียวเจอ
ไวอันนี้ตัวเล็กเหรอตัว
ไอเลียวดูยูบูราอีตุดตุยโตไงชินโยบูรูเรวง.